มือนักเรียนอย่าปรบมือ ทดสอบปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ตายหมด เพราะว่าตอนที่สองครูพูดปรบมือไหมไม่ เรามาแข่งกัน ซีกซ้ายซีกขวานะ เอาตัวตรงยืด ยืดขึ้น แอบ ใจไหมแอบกระซิบเขาไม่รู้เดี๋ยวครูจะตัดสินแบบตรงไปตรงมาที่สุด เพื่อให้ทีมฝั่งครูชนะ อ๋อ ได้ยินเหรอคะอ๋อสั่งพูดในใจโอเคพอ ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง อันนี้แค่เป็นตัวอย่าง เอาของจริงสติลูกสติถ้าเราทำได้ถูกต้องเป๊ะ เราจะเข้าสู่กิจกรรมเลย ให้เขารู้ว่าม.1 โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมเนี่ย เป๊ะปังขนาดไหน มาพร้อม ยืดตัวตรง เก่งมาก ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง หนึ่งครั้ง อุ๊ยเขาปรบผิด ชนะ
ตัวมาใหม่ๆหนึ่งรอบ
เอาใหม่อ่ะครูแพทเป็นสัญญาณให้ครูแพทบ้าง
ค่ะ ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง
ได้ work ละแต่ทีนี้คัดแล้วนะจะตัดสินละรอบตัดสินนะคะ ใครชนะ เจอครูที่ไหนบอกได้เลย ไม่มีอะไรแค่รู้ว่าชนะ <laughs> เดี๋ยวให้ครูภาษาไทยติ๊กคะแนนให้เพิ่มคนละ 0.0001 เก็บไปเรื่อยๆจะครบ100 แต้ม เอาพร้อมปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ตายด้วยกันไปหมด <laughs> งั้นครูให้เวลาพอเพิ่งเป็นครั้งแรกแล้วเดี๋ยวหลังจากจบกิจกรรมครูจะมาทดสอบอีกรอบหนึ่งถ้าทุกคนทำได้ถูกหมด